สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมจ้าทีวีนะครับเดี๋ยวในวันนี้จะมาเล่น All Star Tower Defense X EP ที่ 10 นะซึ่งใน EP นี้นะครับผม เราจะมา evo หนึ่งตัวละครกันนะครับผมที่อยู่บนไหล่ผมนะตอนนี้ก็คือคิรัวนั่นเองนะครับผมซึ่ง ตัวละครตัวนี้มันจะแอบคล้ายๆกับซองยินวูนิดนึงนะตรงที่ว่า มันต้องอัพก่อนถึงจะเก่ง ก็กดเลยละกันนะครับผม เวลาผมไปลง Summer Raid มันก็จะ ซึ่งผมไปลงมาก่อนที่จะมาคลิปประมาณหลายตาแล้วมันก็ชนะบ้างแพ้บ้างแล้วแต่ ผมเป็นทีมมารีนนะผมก็ไม่รู้ว่าจะยังไงเนาะ เราสามารถมาดูได้นะผมเห็นไหมอันนี้เป็นธาตุเขียวผมก็ต้องเอาสีม่วงไปนะครับ ก็นั่นแหละ ผมก็เลยต้องรีบปั้นคิรัวก่อนนะครับผม ตอนนี้ ไม่รู้เป็นยังไงแต่ว่า stat ผมเลือกที่จะเล่น damage นะครับเพราะว่า ไม่รู้เหมือนกันนะ จะเล่นหมัด2แล้วก็ mark 2นะครับผม เรารู้สึกว่าคิรัวเนี่ยเอาไว้ต้นเกมมันก็พอได้นะมั้งแต่ว่าแบบ late game ก็น่าจะโอเค ไม่รู้แหละแต่ว่า คิดว่าก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่อีโวง่ายพอกับมีฮอกนะเพราะมันไม่ต้องไปลงหาตัวละครลงนะ <coughs> แต่ว่า มันก็ไม่ได้อีโวง่ายสักทีเดียวนะครับผม มันต้องไปลงนู่นเลยล่ะ story 6 challenge 6อะไรที่เกี่ยวกับ story 6อ่ะต้องไปลงหมด ซึ่งเราก็ไปลงผ่านมาแล้วนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราจะไป รีวิวกันเลยดีกว่านะครับผมตอนนี้เราจะรีวิว คิรัวนะครับผมใน EP นี้ตัวเดียวนะครับผม เอ้ยเปลี่ยนใจแล้วไม่เอาแล้วครับ ตัวละครที่ไม่สามารถอีโวได้ผมจะไม่รีวิวด้วยนะดูก่อนมีตัวอะไรบ้าง ตัว buff เราเก็บไว้ก่อนนะผม มาดูนี้ตัวนี้ โอเค อันนี้ก็อีโวได้นะเนี่ยแต่ว่าไม่มีไม่ได้ยังไม่ได้ใช้ โอเคตัวไหนอีโวไม่ได้บ้างเนาะ จริงๆก็มีแต่ตัวนี่แหละ พวกที่แม่งอัปเกรดไม่ใช่อัปเกรดตัวที่แม่ง buff นี่แหละที่แม่งอีโวไม่ได้ เดี๋ยวเรารีวิวไปแล้วเดี๋ยว เราหาตัวมาคู่กับไอ้ตัวนั้นก็ได้ แล้วก็มีตัวหนึ่ง ตัวนี้ ดูดิ โอ้โหเฮีย EXP บึ้มๆเลยน้อง ไปครับผมเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยดีกว่านะ โอเคครับตอนนี้ก็ ใกล้ละ แล้วก็3ท่าแรกผมไม่ได้ว่าอัพคันนะอ่ะ อัพไปก่อนนะครับผมถ้าอันนี้ดูท่าก่อนนะมันก็ มันก็เป็นการพุ่งเข้าไปแล้วก็อะไรไม่รู้แต่เข้าไปต่อยอ่ะ มันก็ออกมา อัพ2ขั้นก็ โอเคแล้วก็อัพขั้นที่3ก็จะเปลี่ยนท่านะเป็นท่า ที่ดีกว่านี้ โอเคมันเปลี่ยนแล้วด้วยก็เป็นท่าแบบนี้ซึ่งมันตีเป็น Circle ซึ่งมันเป็นอะไรที่ดี ไปอย่าง โอ้โหเฮียคือปกติเราจะสามารถอัพได้ถึงแค่ขั้นที่เป็น 8,000 นะ ส่วนขั้นนี้เราต้อง Ascension ก่อนนะผมเดี๋ยวผมปิด ไอเวนี่ก่อนเฮ้ยปิด โอเค มันก็จะประมาณนี้นะครับผม ตุ้มๆเข้าไป มาเดี๋ยวเรามาดูเลยดีกว่าซึ่งอันนี้จะเป็นแบบ นี่ Full AOE นะครับผม เป็นคิรัว พอผมซูมไกลๆอ่ะมันเหมือนไอ้มูลาดอ่ะเหี้ยมันเหมือนยังวะ กราฟเต็มครับ damage 10,000นะครับผม ส่วนคิรัวมันได้ Genesis นะคนมันคือ trade มันหมดพอดีแล้วมันก็ได้10ไม่ใช่มันเหลือ10แล้วมันก็ได้ Genesis แล้วมันก็เลยโอเคไม่สุ่มต่อละ จริงๆน่าจะเป็น All Star นะครับส่วนต้นไม้ผม ทำไปที่ นี่ครับหมัดนะครับหรือว่า damage นั่นเองนะเลือกเป็น critical เลือกเป็นคี2 Mark 2นะครับผม ถือว่าเป็นตัวละครสีม่วงที่โหด ใช้ได้นะครับทุกคน ตัวหนึ่งอยู่ที่42,500นะครับหรือเปล่าไม่รู้นะ ก็ 42,500นะครับ ไม่รู้เหมือนกันนะเอามาคูณ2นะทุกคนเอาราคาขายมาคูณ2ครับก็จะเป็นราคาวางบวกอัปเกรด นะครับผมหรือว่านี่หรือว่าราคาวางเอ้ยราคาวางนะผิดนะผิดแล้ว ไม่งั้นมันจะขายได้ไง ซึ่งตัวละครวางได้3ตัวซึ่ง อย่างที่บอกไปนะว่า All Star เนี่ยมันเหมาะอยู่แล้วนะ และยิ่งเป็นขี้รัวเนี่ยแล้วดูมันต้องเน้น DPS ผมคิดว่าตัวมันก็เน้น DPS ก็น่าจะโอเคนะ เพราะว่าระยะมันก็น่าจะโอเคแล้ว speed มันก็โอเคละ 2.74 ผมว่ามันโอเคนะ ดูวงก็ได้นะถ้าไปเล่น แค่แบบ story อะไรเงี้ยมันก็น่าจะโอเคแล้วก็พอแล้วนะ ถือว่าค่อนข้างที่จะ big W นะทุกคน big win นั่นแหละ ผมพูด L ไปหรือเปล่าผมก็จำไม่ได้นะน่าจะพูดไปแล้วครั้งหนึ่ง Big W นะทุกคนตัวนี้ win นะครับมันมีตัวนึงที่ผม Big L อยู่แล้วผมก็จำไม่ได้ว่าตัวไหน ผมไม่แน่ใจว่ามันตีกี่ฮิตนะ แต่คิดว่าน่าจะหลายฮิตพร้อมๆกันอ่ะ คิดว่าคงถ้าเป็น critical น่าจะดีแหละ มันน่าจะตีสัก นี้มันอยู่ที่4,043น่าจะตีประมาณ8ไป9ฮิตนะผมว่านี่ก็7 18คงคูณเท่าไหร่เนี่ย100 กว่าไอ้เหี้ย เนี่ยเมื่อกี้มันตีเบอร์เมื่อกี้มันตีคีย์นะ easy ครับทุกคน ค่อนข้างโหดนะผม ทีเนี้ยมันมีอะไรเนี่ยเดี๋ยวนะ เมื่อกี้มันขึ้นว่าอะไรนะ โอเคอ๋อใช่แล้วที่คิดว่ามันก็มี passive ของมันด้วยนะทุกคน passive shock นั่นเองนะ ลองเอาไว้กระจุกไว้ข้างหน้านั่นแหละเพราะว่าผมขี้เกียจนะผมต้องไปทำอย่างอื่นต่อ โอเคเดี๋ยวเรามาดูนะผมตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครวางบน hill นะครับหรือว่าที่สูงนั่นเองสามารถวางได้แค่ hill แต่ว่าสามารถตีได้ทั้งพื้นแล้วก็อากาศแล้วก็มีช็อคครับผมจะสร้าง 10% 10% 10% damage นะครับผม over 4 tick 2.5 tick 2.5 per tick stackable each tick stun enemy for 0.5 second ก็คือ มันจะ สร้าง damage เพิ่มขึ้น 10% นะครับผม tick ละ 2.5 4 tick ก็ 10% นะครับผม 2.5 5 7.5 แล้วก็ 10 แล้วก็จะ stun นะครับผม tick ละ 0.5 นะครับผม 4 tick โดนไป2นะทุกคนแต่ว่ามันจะไม่ได้ stun แบบ2วิทีเดียวนะมันต้องค่อยๆ stun เพราะมันจะเป็น stack แตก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 ไปเรื่อยๆทุกคน ถ้าท่านผู้ชมเคยเล่นก็จะท่านผู้ชมก็จะรู้ว่าไอ้ตัวที่มันโดนเนี่ยมันก็จะค่อยๆเดินช้าลงช้าลงช้าลง จนมันโดน stun ไปเลยนะทุกคนก็คือมันจะหยุดนิ่งนั่นเองนะแปลว่าถือว่ามันแป๊บเดียวจริงนะมันไม่ ก็คือ 0.5 วินี่แหละที่มันโดน stun อ่ะ ก็คือมันจะค่อยๆนั่นแหละค่อยๆช้าช้าลงแล้วก็โดน stun ปิ้วไปเลยนะทุกคน ประมาณนี้สำหรับ stun นะครับทุกคนหรือว่า ช็อคนั่นเองนะครับผมแล้วก็ damage เพิ่มขึ้นด้วยนะ 10% ผมคิดว่าถ้าไม่เอาเจเนซิส มีตัวหนึ่งที่ เล่นคู่กับช็อค ก็คืออีโต้หรือว่าบาลัสผมคิดว่าถ้าเอาเก็บ stack อะ10 stack แล้วก็เล่นอะเพราะอีโต้มัน ผมมีตัวอีโต้อยู่พอดีเดี๋ยวผมจะวางไว้แล้วกันจริงๆอะน่าจะสลับกัน น่าจะเอาคิรัวใส่อีโต้แล้วเอาตัวเนี้ย แอดเดนเนี่ยใส่เจเนซิสเอาไว้เนี่ยสลับกันได้ไหมของตัวเนี้ย นิสัยอยากให้สลับกันมากเลยนะ ตรงไหนวะอีโต้เนี่ย เห็นไหมบวก 10% 10 rage 1 per kill max ที่ 10 ก็จะได้ทั้ง damage ได้ทั้งระยะนะทุกคน แล้วก็ เป็น stack บวก1 damage ลบ1 SPD ครับผมแล้วก็ ประมาณนี้ครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้คงจะมีเพียงนี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้ววันนี้ผมไปแล้วครับบ๊ายบาย